นี่อยู่กับฉันในเกม Contractor Showdown Exfil Zone อีกครั้ง และในวันนี้ฉันจะประสบพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปชมกันได้เลย และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ต้องนี่เลย Apple Mint รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวถูกกว่าเติมเอง ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีเกมให้เลือกมากมายทั้งมือถือและ พี ซี และชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง ใครที่สนใจไปเติมไปตามแล้วก็กดตามเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เอาละสวัสดีพวกนายวันนี้ฉันได้แฝงตัวเข้ามาในแฮรูทของแผนที่แดม ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้แล้ว การที่เราจะต้องตั้งอกตั้งใจในการฟาร์มนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะทำเป็นอย่างยิ่ง แน่นอนว่าฉันจะไม่ปล่อยให้เวลานั้นผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ เราจะจกจับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถที่จะเก็บติดไม้ติดมือไปได้ออกไปจากที่นี่ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง โอเค อยู่ตรงนี้ ฟับ กระสุน อยู่ตรงนี้แล้วกัน เยี่ยม หลังจากฟาร์มเป็นที่หอมปากหอมคอเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่จะขึ้นไปยังจุดหลักจุดสำคัญของที่นี่ก็คือตัวอาคารที่พวกนายเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเอง ดูซิมีอะไร โอ้โห เยี่ยมไปเลย อืม ว้า นี่แหละสิ่งที่ตัวแฝงอย่างฉันต้องการนั่นก็คือกระเป๋าที่สามารถที่จะบรรจุทุกสิ่งอย่างที่เราเก็บเอามาได้ เริ่มจากตรงไหนกันดี เอาของออกจากกระเป๋าใบนี้ เดี๋ยว แล้วก็ใส่ครับ เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันเปลี่ยนที่ดีกว่า ตรงนี้ดู ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อืม ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บ วางไว้ โอเค แล้วก็โยกย้ายของทุกสิ่งอย่างที่เราเก็บมาใส่ไว้ในกระเป๋า อย่างดีพร้อมกับเรียงให้สวยงามพร้อมที่จะหยิบใช้ได้อย่างง่ายดาย แขวน ศูนย์อันนี้ไม่ได้ เออเอาไว้ตรงนี้ สาย ยู เอส เอ แน่นอนว่านี่คือความสนุกของเกมนี้นั่นก็คือการได้หยิบจับแล้วก็จัดสิ่งของด้วยน้ำมือของนายเอง เพราะนี่จะเป็นสิ่งชี้วัดชะตาชีวิตในยามที่เกิดเหตุการณ์คับขันขึ้นมา และเมื่อจัดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่จะไปกันต่อสักที ฉันตัดสินใจเดินขึ้นไปยังด่านฟ้า และพบว่าที่นี่นั้นมีกระเป๋าอีกหนึ่งใบ อยู่ไม่อยู่ไม่ทันไรฉันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวจากข้างล่างนั่น แน่นอนว่านั้นทำให้ฉันจะต้องเปิดโหมดการเอาชีวิตรอด นั่นไงเขาอยู่ข้างล่างนั่น ฉันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าหมอนั่นนั้นจะขึ้นมาดังจุดที่ฉันอยู่ในตอนนี้
Yo, what's up? Hello?
หมอนี่นั้นกล่าวทักทายพร้อมกับแสดงท่าทางอันเป็นมิตร ฉันเลยตัดสินใจที่จะยกกระเป๋าที่ฉันเพิ่งเจอเมื่อกี้ให้กับเขาไป
Yeah, I could use that.
โอเคนายเอานี่ไปได้เลยเพื่อน
You have to drop it though.
Thank you, boss.
เยี่ยมไปเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Do you need any meds or anything?
no no เอาเลยเพื่อนนายจัดการให้เรียบร้อยได้เลย ส่วนฉันจะเอานี้ไปแล้วกัน <laughs> โชคดีนะเพื่อนฉันไปก่อนละ <laughs> ดีนะแกไม่ทันเห็น <laughs> ที่พวกนายกำลังเห็นฉันทำท่ายงโยยังหยกอยู่ตอนนี้นั้น ไม่ได้แปลว่าฉันกำลังหาไส้เดือนหรือว่าจิ้งหรีดแต่อย่างใด แต่เนื่องด้วยตอนนี้ฉันกำลังใช้ทักษะการรอบเร้นขั้นสูงในการสะกดตามศัตรูที่เขาเพิ่งโผล่หน้ามาเมื่อกี้นี้
เฮ้ยเขายิง กี้อยู่เต็นท์ถัดไปเต็นท์ถัดไปทางนู้นเขาเดินลงมาจากทางนี้จัดการบอท นี่เดินมาเส้นนั้นเส้นปึ๊บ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 เข้าไปเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทางนู้น
และด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะกำจัดใครสักคนนั่นทำให้ฉันย่องเงียบติดหลังของเขาไป
นั่นใครใครเดินอยู่ข้างถนนใครเดินอยู่ข้างถนน
หมอนั่นไม่รู้เลยว่าเสียงอึกทึกคึกโครมที่เขากำลังทำอยู่นั้นดึงดูดเหล่านักล่าที่กำลังหิวกระหายเช่นฉัน
ไม่รู้วิ่งลงไปหรือยังนะ
และด้วยทักษะการรอบเร้นขั้นสูงที่ฉันได้ฝึกปรือมาอย่างดีทำให้ฉันสามารถที่จะรอบเร้นเข้ามาโดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าเงามัจจุราชนั้นกำลังคืบคลานไปยังเขาแล้ว <laughs> เอ้ยไอ้บอทเอ้ยเกือบจะเสียเรื่องนะ โอเคเขาไม่รู้ว่าบอทยิงฉัน ร่วง <laughs> นี่มัน easy จัดๆ โอเคนั่นบอท ถึงแม้ว่าการลอบเร้นเข้ากำจัดศัตรูนั้นจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เราก็ไม่อาจที่จะวางใจได้ว่าจะไม่มีศัตรูที่เป็นปาร์ตี้เดียวกับเขาอยู่แถวนี้ หลังจากที่แน่ใจแล้วว่าไม่มีเพื่อนของเขาอยู่ใกล้ๆบริเวณเดียวกันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะได้สำรวจดูข้าวของของหมอนี่กัน
โอ้โห
อย่างที่พวกนายเห็นว่าในกระเป๋าของหมอนี่นั้นมีแม็กดรัมที่เรียกได้ว่าเป็นของที่ค่อนข้างมีราคาเลยทีเดียวหมอนี่นั้นพกมาถึงสามอันรวมกับที่ติดกับปืนของเขาอยู่ด้วย
โอเคนอนอยู่นี่เพื่อน หัวโล้นใช่ ไหนดูหลิกดิ
และเพื่อเป็นการเคารพต่อศัตรูฉันจึงจัดการเก็บร่างของเขาเอาไว้ในกล่องให้มิดชิดเพื่อไม่ให้เป็นที่อุจจาตาแก่ผู้ผ่านไปผ่านมาและบังเอิญมาพบเห็นนั่นเอง <laughs> ป้าบเขาให้โอเคโชคดีเพื่อน และในรอบนี้ฉันเกิดมาเป็นตัวแฝงแต่ไม่รู้เหตุผลกลใดฉันจึงไม่มีอาวุธติดไม้ติดมือมานี่อาจจะเป็นความผิดพลาดของ game และตอนนี้ฉันได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของผู้เล่นอื่นอยู่ข้างในนี้แน่นอนว่าเราจะทำทีเข้าไปผูกมิตรกับเขาเพื่อที่จะถามว่าเพราะเหตุใดทำไมฉันถึงไม่มีข้าวของติดมือมาอย่างนี้เอาล่ะเขาอยู่ข้างใน อุ๊ยนั่นไง เฮ้ยเพื่อน ฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นมิตร และนี่เป็นอีกครั้งที่ฉันย่องหนืบตามศัตรูมาแน่นอนว่าครั้งนี้ฉันจะต้องได้กำจัดใครสักคน ที่อาจหาญมาทำเสียงโป้งป้างให้ฉันได้ยิน เอาละฉันต้องข้ามไปทางนี้ ชึบ โอเค เรียบร้อย มีบอท และด้วยฝีมือการแกะรอยราวกับพรานบุญคำแห่งหุบเขาอึมครึมนั่นทำให้ฉันตามรอยศัตรูได้อย่างแม่นยำ และฉันคิดว่าเสียงฝีเท้าของเขาอยู่ข้างในนี้ ซึ่งหมอนั่นนั้นอาจจะได้ยินเสียงปืนที่ฉันจัดการยิงบอทเมื่อสักครู่ หมอนั่นต้องอยู่ในนี้อย่างแน่นอน โอเค เตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ้ยจะพึ่งเฮ้ย <laughs> ไม่มีไหนวะ ไม่มีเฉยหายไปไหนวะเนี่ยอ้าว บ้าเอ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ฉันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าคราวนี้แหละต้องหาเฮ้ยโอเคหาที่แอบก่อนใครยิงฉันวะ แน่นอนว่าเจ้าบอทนั่นเกือบทำให้ฉันเสียเรื่องโชคดีที่ฉันไม่ได้กรีดออกมาดังอีแพรวที่ตื่นตระหนกตกใจจนเกินเหตุ และนั่นก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เจ้าบอทนั้นทำการเปิดจุดทำให้มีศัตรูที่ฉันเฝ้าตามหาอยู่นั้นได้เผยตัวออกมานี่ไงเสียงฝีเท้าของมัน เศษโจรตะเอาเฮ้ยเฮ้ย ลูกหมด ว่าเฮ้ย ฉันจะต้องเอาลูกกระสุนใส่ลูกกระสุนเอ้ยมาทั้งแม็ก เอาแม็กออกมาใส่อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว และในเรทนี้ฉันเกิดขึ้นมาในโซนของวิลล่าแน่นอนว่าที่นี่นั้นมีบ้านหลังหนึ่งที่มีเซฟฟรีให้เราสามารถที่จะเข้าไปเปิดได้ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจใดๆแน่นอนว่าที่นี่นั้นย่อมมีการอารักขาคุ้มครองอย่างแน่นหนา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โจ๊ะเข้าไปสิ
คมจัด
และเมื่อทำการเคลียร์ลูกกระบอดเฝ้าทรัพย์สำเร็จเรียบร้อยนั่นก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูเซฟกัน เฮ้ย ว้าวจะจะ อย่างเท่ แน่นอนว่าฉันไม่รอช้าที่จะเก็บสิงโตแล้วใส่กระเป๋าแล้วก็ออกวิ่งจ้ำอ้าวโดยที่ไม่สนใจอะไรอีกต่อไปจนในที่สุดฉันก็วิ่งมาถึงบริเวณที่ใกล้กับค่ายทหาร ฉันก็ต้องเจอกับบอทที่ขวางทางอยู่ สวย แต่เนื่องด้วยในเกมนี้เมื่อใดที่ในกระเป๋าของนายนั้นมีของที่มีมูลค่าแล้วแล้วก็บรรดาเหล่าบอทนั้นเหมือนจะรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรพวกนั้นจะคอยมาถล่มนายอย่างชนิดที่ไม่ยอมให้นายได้หายใจหายคอเลยทีเดียว
แขนดำเลย
และหลังจากนี้คือศึกหนักที่ฉันจะต้องเจอ เอ้ยมาแล้ว โอเคร่วงใส่กระสุน ไหนมีอีกไหม ไม่ไง
อ้า ตรงนี้อีกแล้วนะ
อย่างที่พวกนายเห็นว่าเหล่าบรรดาบอทนั้นรุมสกรรมฉันอย่างหนักราวกับว่าพวกมันแค้นใจที่ฉันได้เก็บสิงโตผีนั่นมา เฮ้ยไม่หมดไม่สิ้นสักทีเว้ย
โอ้
ฉันพันแผลซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับนักมวยที่กำลังไหว้ครูอยู่ก็ไม่ปาน
โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ย quest เหรอ
แน่นอนว่าด้วยเสียงอึกทึกคึกโครมที่ฉันทำอยู่เป็นเวลานานสองนานนั้นมันย่อมไปกระตุกจิตกระชากใจเหล่านักล่าให้เกิดความกระสันอยากที่จะจัดการฉันขึ้นมา
คนจริงๆด้วย
แน่นอนว่าพวกนั้นพยายามที่จะตามหาฉันที่เป็นต้นเรื่องของเรื่องราวใหญ่โตบานปลายนี่ อะเฮ้ยเฮ้ยลาก่อนสิงโต และในครั้งหนึ่งที่ฉันไปปฏิบัติภารกิจตัวแฝงในขณะที่ฉันกำลังดื่มด่ำกับการฟาร์มอยู่นั่นเองอยู่ๆฉันก็ได้พบกับการเคลื่อนไหวที่ดูไม่ชอบมาพากลอ้าวไอ้หมอนี่
เฮ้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 
ถ้าแกอยากได้แล้วก็ฉันจะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียวเฮ้ย
เอาโดนหน้านะนั่น
<laughs>
โดนหน้านะจ๊ะ มันเจ็บนะจ๊ะแต่แกจะมาเจาะเจาะยิงฉันมันยากนะ
เอาเจ้าเฮ้ยเยอะ มุดเพิ่มเพิ่ม
ต้องลองอุ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ
ถอยก่อนเดี๋ยวถอยก่อน อุ้ยไอหมอนี่มันแม่นเหลือเกิน
เจอคาได้ไหม โอ้โหมาเป็นตี้ครับ <laughs> มันไม่ได้อยู่ตัวเดียว
แต่ด้วยความหิวโหยของฉันนั่นทำให้ฉันตัดสินใจที่จะปักหลักต่อสู้แล้วก็หวังว่าจะเกี่ยวเข้าไปได้สักตัวหนึ่ง นี่อาจจะเป็นหนทางรวยของเราเลยทีเดียวหลังจากที่เขาฟาร์มกันมาอย่างอิ่มหนำสำราญแล้ว
มันอ้อมไหม เขาจะมาออกปะใช่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ้าอีเวน กูวิ่งกูวิ่งก่อน เดี๋ยวชักไงวะ
การที่ลืมชักปืนนั้นทำให้ฉันเสียโอกาสไปถึงสองทีเลยทีเดียว เอาวะเจ็บจัดเจ็บจัดฉันได้เจ็บจัดดูจากข้าวของอุปกรณ์ของพวกนี้แล้วบอกเลยว่าถ้าฉันจัดการได้แล้วก็ ฉันจะต้องอิ่มหนำไปเลยทีเดียวเชียวเอาละ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เส้นใหญ่โตได้แล้วเฮ้ย การใช้ลูกกระพกในเกม Contractor Showdown Exfil Zone นั้นถือว่าเป็นอะไรที่ฉันชื่นชอบมากเลยทีเดียว
ไม่ยิงไง
เพราะนอกจากความคล่องตัวในการใช้งานแล้ว ความเท่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ อย่างในเหตุการณ์นี้ที่ฉันเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เพราะว่าใช้ลูกกระพกแล้วก็ดันทะลึ่งวิ่งฝ่ากลางดงบอทมา <laughs> นี่แทบจะทำให้ฉันแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียวดูสิ บอทมากันทุกทิศทุกทางเฮ้ยฉันต้องรักษาตัวก่อน สิ่งแรกเลยก็คือเริ่มจากการห้ามเลือด เสร็จแล้ว เย็บส่วนที่ ปุปะประหักพังไป
อ่ะ จะทำการเย็บก่อน
ในกรณีนี้เป็นช่องท้องของฉันที่โดนยิงจนดำปื้อรื่อไปนั่นเอง และสุดท้ายก็คือเพิ่มเลือดให้เต็มทุกส่วน
เปลี่ยนแม็ก
หลังจากที่ปฐมพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย การตระเตรียมกระสุนให้เต็มเปี่ยมทุกแมกกาซีนนั้น ถือเป็นเรื่องที่เราพึงกระทำทุกครั้งหลังจากที่มีการได้ยิงออกไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเติมเต็มกระเพาะของเราให้อิ่มทุกครั้งก่อนที่จะไปสู้รบ เนื่องด้วยว่ากองทัพนั้นเดินด้วยท้องนั่นเอง เอาละไส้กรอกป้าสำรวย อืม โอเค เมื่อตระเตรียมทุกสิ่งอย่างเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกันต่อไป
โอเคไม่มีใคร
ที่ที่ฉันจะมุ่งหน้าไปนั้นก็คือเมืองเฮเดอร์ทาวน์ที่นี่นั้นถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีการปะทะกันอยู่เนืองๆหนำซ้ำยังมีกลุ่มผู้ติดอาวุธคอยให้การรักษาอย่างแน่นหนาอีกด้วย
เดี๋ยวกี่นัดก็ไม่รู้
ตามปกติแล้วการฝ่าเมืองเฮเดอร์ทาวน์ด้วยตัวคนเดียวนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสิ้นคิดเลยทีเดียว เพราะว่า เนื่องด้วยจำนวนบอทที่มากมาย และในระหว่างที่เรากำลังเคลียร์บอทอยู่นั้น เราอาจจะตกเป็นเป้าสายตาของผู้เล่นอื่นก็เป็นได้ เอาละจะได้ลูกกระพกสำรองมาอีกหนึ่งกระบอก เนื่องด้วยเวลาที่มีไม่มากนัก นั่นทำให้เราจำเป็นที่ต้องต้องรีบไปต่อ เฮ้ย นี่ของรักของข้า เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีลูกกระพกอยู่สองบอก บอกเลยว่าใครเข้ามาตอนนี้แล้วก็จะต้องโดนปืนคู่ของฉันซัดเข้าหน้าจะล้มหงายตายคว่ำกันบ้างแหละ เออหือนั่นไง ยิง เอ้าเอ้าเฮ้ย <laughs> ปืนฉันไม่ได้ขึ้นลำสักกระบอกเดียวเฮ้ยบ้าเฮ้ย ขณะที่ฉันกำลังเดินทางไปยังจุดถอนกำลัง อยู่ไม่อยู่จอยสติ๊กของฉันนั้นก็เกิดอาการ tracking loss ขึ้นมา เนื่องจากแบตของมันใกล้จะหมด เฮ้ย เอา ปืนของฉันไปไหนอะ เฮ้ยปืนฉันหาย <laughs> ไม่นะเมื่อกี้ฉันถือมาสองกระบอก เฮ้ยเพื่อน นายเห็นปืนของฉันหรือเปล่าพอดี ปืนของฉันมันหายไปตอนที่ tracking ของฉันมันร้อนน่ะ
นั่นไงมันอยู่ตรงเอวของแกน่ะดูสิ
เฮ้ยนี่เหรอมันไม่ใช่ เดี๋ยวโอเคไม่เป็นไรนายไปเถอะเวลาใกล้จะหมดแล้ว
เอานี่ไป
เฮ้ย
นี่โชคดี
นายให้อันนี้ฉันอย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากเจ๋งไปเลยเพื่อน เดี๋ยวฉันหาปืนฉันก่อน เฮ้ยอยู่ๆก็หายไปโอเคเราต้องรีบออกแล้วเวลาของเราใกล้จะหมดทุกที โชคดีที่หมอนั่นให้กระเป๋าเรามาเป็นการปลอบใจแน่หมอนี่คนดีจริงๆ <laughs> โอเค ออกได้นั้นอะไรบอดนะเฮ้ยเอ้าเอ้า ไอ้เวน